แบบว่าคือมีคนฮักคนมักเจ้านี่เจ้าก็ต้องอยากเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นแม่นบ่
แม่น
จังฮู้ว่าเฮานี่มักบ่หรือบ่มักเนาะ
เออเฮาก็เบิ่งหั้นแหล้วว่าเฮาบ่เห็นนี่ได้สิเฮาสิเอาได้เนาะ
เออ
บางทีบ่ตาบอดบ่ตาเหล่คาเคโอ้ย
เป็นผู้สาวใหญ่ว่าซี่ล่ะเพิ่นอยากอ่าฮู้เรื่องอ่าคารองสินสอดได้ซะเอ้ยเพิ่นสิเฮ็ดจังได
โอ้ยแล้วแต่เฮาเว้ากันดอกถือกันเอง
โอ้แล้วแต่บ่
เออเออ
โอ้บ่ได้กับคารองในหมู่บ้านเจ้านี่มันแบบเท่าเท่าใด
มันบ่เกินอันนั้นดอก
โดยถือว่าโอเคอยู่เพิ่นพี่น้องเอ้ยโดยกราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดจุกคนจุกคนเนาะโดยมาพบพ้อกับสาวไลในมื้อนี้เนาะกะค่อยค่ำลงแดงเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะสาวไลเดินทางมามื้อนี้กะพี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเดินทางเข้ามาหาสาวโสดแม่ห้างลูกสองเนาะโดยเพิ่นก็เป็นแม่ห้างลูกสองแบบรุ่นใหญ่แน่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะอายุอานามเพิ่นก็คือว่าสี่สิบปลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยอ่าตอนนี้ก็ทางสาวไลก็เดินทางมาหาเพิ่นเป็นครั้งแรกเนาะก็ยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นดอกเนาะฮู้คร่าวๆแต่ว่าเพิ่นนี่เป็นแม่ห้างแม่พี่น้องเลยเนาะโดยตอนนี้ทางสาวไลก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปติดตามรับชมกันได้เนาะว่าทางสาวแม่ห้างลูกสองรุ่นใหญ่นี่อ่าหน้าตาเพิ่นเป็นแบบใดเนาะแม่พี่น้องเอ้ยทางสาวไลก็ยังบ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อเด้อแม่พี่น้องเนาะทางสาวไลก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของสาวไลเข้าไปโอ้ไปร่มหรือว่าไปติดตามรับชมพร้อมกันในตอนนี้เลยเนาะแม่พี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวไปเบิ่งมาชมกันเลยโดยสำบายดีเอ้ย
อืมจ้าสบายดีอ้าวข้อยก็มีหมู่มีแตะโดยเฮ้ย
<laughs> มีแต่โรยล่องจ้าล่องเบิ่งเนาะโดยอ่าเฮาก็มาหาเอื้อยเพิ่นเป็นครั้งแรกเนาะเอื้อยเนาะก็ชื่อเสียงเรียงนามทางเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะขออนุญาตถามชื่อเด้อเอื้อยเด้อชื่อเอื้อยว่าจังไดเนาะ
น้อย
เอื้อยน้อย
โดย
อายุได้จักปีเจ้า
สี่สิบเจ็ดปี
สี่สิบเจ็ดบ่
เออ
อ๋ออายุละสี่สิบเจ็ดปีเนาะแม่พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าล่านี่ก็เป็นสาวที่อายุใหญ่เนาะ
แก่แล้วเนาะ
<laughs> บ่แก่มันก็บ่คือก็บ่งามเนาะเอาสาวอายุใหญ่ซะแม่พี่น้องเอ้ยโดยกินข้าวกินน้ำบ่เอ้ย
กินแล้ว
กินแล้วเนาะเออแบบคือทางเอื้อยเป็นสาวใหญ่นี่แบบทางเอื้อยนี่เคยมีครอบครัวหรือบ่
เคย
เคยแล้วเนาะอ๋อตอนนี้ครอบครัวไปทางไหนจ้ะ
มันอยู่กันบ่ได้ไปไปไปมันแล้ว
อืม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 เลิกเลิกกับผัวเก่าได้จักปีแล้วเอ้ย
ห้าปีแล้วได้
ห้าปีแล้วโอ้มีลูกมีเต้ากันอยู่บ่
มีสองคน
มีสอง โอ้เวลากับทางเอื้อยนี่แม่ฮ้างลูกสองเนาะ
แม่น
โอ้ทางเอื้อยก็เลยคิดแบบว่าเลิกลากับผัวหลายผ่านหลายปีแล้วก็เลยคิดอยากมีครอบครัวใหม่
โดย
อ่าอ่าอ่า <laughs> โดยได้ครูได้คิงอยากได้เงินได้ค้ำเนาะสิ่งที่เราขาดเขินคือตัวนี้
ได้คู่ได้คีมนี่แหละ อืม อืม
เรื่องการอยู่การกินได้เสยเอ้ย
เนี่ย การอยู่กันกินก็ขาดมันนี่แหละ
ขาดหมดเลยโอ้ยคือมาขาดหลายอย่างในแนวแท้เจ้าอีเนาะ
อืม เดี๋ยว ขาดหมดทุกสิ่งอย่างนี่แหละ
บ่อืมบ่แม่นว่าขาดความฮักนะพี่น้องขาดหมดทุกสิ่งทุกอย่างว่าซะ
เออ อ่า ขาดหมดทุกสิ่งทุกอย่างให้กินข้าวกับลาบซี้นอยู่
<laughs> โอ้ยตายเพี่พี่น้องมาหาเอื้อย มาหาเอื้อยเพิ่นผู้นี้นะอ่าอ่าเอื้อยเพิ่นก็สิเว้าแบบอ่าตลกตลกให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเอื้อยเนาะ
ลงเฮฮาจักหน่อย
เออแบบคลายเครียดว่าซั่นซะเนาะ <laughs> แม่พี่น้องเอ้ย ว่าบ่ขาดเขินทุกอย่างแต่กินข้าวกับเนื้อพุ่นนะ
อืม
<laughs> โดยอ่ะแม่พี่น้องเอ้ย เออแบบคือเจ้านี่ก็อ่าอยู่บ่อนนี่น่ะเป็นเฮือนซานตัวเองบ่
เฮือนซ่านข้อยเองนี่แหละ
โอ้ เฮือนซานตัวเองเนาะ โดยปัจจุบันนี่น่ะอยู่กับลูก
อยู่กับลูกสาว
อืมลูกสาวไปใช่ตอนนี้
สาวไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนแล้ว
เออ
อ่าอ่าอ่า
สาวเบิดสองบ่
ลูกชายผู้หนึ่ง
โอ
แต่เขาไปหาเงินพู้นภาคใต้พู้นน่ะเขาสร้างครอบครัวใหม่แล้ว
้ โอ้ลูกชายน่ะไปทำงานอยู่ภาคใต้
โดย
หากแต่มีครอบครัวแล้ว
มีครอบครัวแล้ว
อ๋อเขาก็อยู่กับครอบครัวเขาแหละเนาะ
แม่น
อืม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 ก็ถือว่าทางเอื้อยนี่ก็อยู่กับลูกสองคนบัดนี้
อยู่กับลูกสาวสองคน
อ๋อญาติพี่น้องเจ้าได้เสยเอื้อย
ก็อยู่เฮือนไผเฮือนมันพู้นแหล้วเพิ่นก็ได้
อืมอืมอืม แล้วคือเจ้านี่ เปิดใจนี่อยากได้คนอายุส่ำใดเอื้อย
สามสี่สิบพู้นแหล้วเว้า
เออตอนนี้เอื้อยก็สี่สิบเจ็ดเนาะ
อืม
เออคำว่าแบบอยากได้คู่ได้ก็ประมาณอ่า อายุก็สิใหญ่หรือว่าไล่เลี่ยกันขึ้นเนาะว่าแล้วก็เออเออตั้งแต่เปิดใจมานี่มีคนถูกใจเจ้าหรือบ่
อืม
ยังบ่มี
บ่มี
เลือกบ่จ๊ะ
ก็จักเลือกแน่หั้นแหล้วเนาะ
<laughs> เพราะว่าเฮาก็เป็นแม่หญิงเนาะ
อื้อเฮาก็เป็นผู้หญิงเว้าขี้ม้ามากก็บ่เอาแล้วขี้เหล้ามากก็บ่เอาแล้ว
ว่าซั่นจ้ะ โอ้แม่นความเจ้าเนาะเอ้ยเนาะ
คันเว้าเรื่องเลือกที่จะเว้าว่าข้อยเลือกข้อยเลือกนั่นนั่นแหละ
เออเฮาก็ต้องเลือกแน่ว่าซั่นซะ
อ้าวเว้า
เออเขาว่าสิมีผู้ว่ามักปุ๊บเอาปั๊บโลดยัน อ่ากินเหล้าเมาสุรา
อืมบ่ง่ายปานนั้นดอก
<laughs> โดยโอ้เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเอื้อยเพิ่นก็คือว่าแหละเนาะ
คันบอกก็บ่อยู่ได้ปานนี้แล้วคันว่านั่นน่ะสี่ห้าปีนี่ยังบ่มีวี่แววหยัง
อ่า เออ ยังมีวี่แววที่จะมีคู่มีคิงคือหมู่
แม่น
โอ้ทั้งที่ว่าเลิกกับผัวก็ผ่านมาหลายปีแล้วเนาะ
เออ
เออ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยถือว่าเอื้อยเพิ่นนี่ก็เว้าแบบ อันนี้น่ะแบบบ่ได้อ้อมค้อมเด้แม่นบ่เอื้อย
บ่เว้าความจริง
แบบความจริงแบบ
ตลกไปนำเลย
เออแม่นแม่นแม่นนะ
เอาความจริงมาเว้าเล่น
เออความจริงก็คือความจริงเนาะเอื้อยเนาะ
อืม
โดยโดยเออจากซั่นแหละพี่น้องเอ้ย หากแต่ครับผู้ใดสิมักสิฮักเจ้านี่ก็ต้องรับอ่าสิ่งที่เจ้าเป็นอยู่ในตอนนี้เนาะ
อืม
อ่ามักตลกเฮฮาแม่พี่น้องทั้งเอื้อยเพิ่นก็เป็นคนแบบว่า อารมณ์ดีเนาะว่าซั่นซะ
แม่นอืม
บ่เครียดบ่โศกบ่เศร้า สดชื่นสดใสตลอด
แม่น
ว่าได้กับดอกไม้หวานช่วงยามแดงให้พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะอันดอกไม้ตัวนี้นะถ้าแม่งพูดตัวไหนมาตอมแล้วก็ออกมาบ่ได้นะแม่นบ่
<laughs>
ต้องลงคารมให้พี่น้องเอ้ยหวานนี่
เออ
<laughs> โดยโดยจังซั่นแหละเนาะ อันนี้ก็มันก็ขึ้นอยู่กับอ่าสองคนคุยกันแหละเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นแหละเว้าคนบ่คุยกันมันจะไปฮักกันได้เนาะ
โดยโดย แม่นแม่น แบบนี้อยากคุยอ่า ตั้งแต่เปิดใจมานี่ล่ะคุยนำแต่ว่าจะคนหรือว่าที่คุยนำตอนนี้นะ
บ่ยังบ่คุยนำไผ
ยังบ่ได้คุยนำไผ
ฮึเพจ LINE ก็บ่ได้แจก
เอาอะไร เอ้าคือบ่บ่ได้แจกเป็นหยังคือบ่แจก
บ่มีนี่แหละเว้าเพจอัน LINE ก็มันกะกะเกิ่มๆนี่เนาะมันสากบ่เต็มบ่ อยู่นี่แหละ
มันบ่แม่นว่าเต็มมันบ่แม่นแต่ว่าหัวใจแล้วบ่เต็มโทรศัพท์ก็บ่เต็ม
<laughs>
โอ้ย
อย่ายั่วข่อยหัวข่อยหัว
อ่า โอ้ยตายแล้วเฮ้ยเอ้ยผู้บ่าวผู้แพ้วทางใดเด้สิมาเติมเต็มหัวใจน้อยดวงน้อยๆของเพิ่นบาดนี้เนาะ
แม่นเออ พุ่นเด้อหาทางฝั่งไทยฝั่งลาวพุ่นเด้อ
อ่า อ๋อ อ่าอ่าเลือกเลือกเลือกเป็นคนผู้บ่าวทางใดคำเลือกเอา
อยู่ก็พุ่นแหล้ว เมืองไทยเมืองลางพุ่นแหล้วเฮ้ยเลือกกันเนาะ
เออเมืองไทยเมืองนอกประเทศนอกพู้นแหล้วเนาะ
เออ
เออคนลาวนี่บ่เอาบ่
เอาก็ล้มกันไปซะก่อนพุ่นแล้วคบกันพุ่นแล้วเนาะจังฮู้จักว่าเอาลาวบ่เอาไทยบ่ เอาอเมริกาบ่ใจสิอยู่
มักทางไกลพู้นแหล้วกลัวเนาะ
มักทางไกลพุ่นแล้วเว้า
เออโดยโดย มักทางไกลๆพู้นแหล้วเนาะ
เออ
อืมโดยก็คือว่าแหละเนาะเขาว่าเฮาเอาแบบอ่าผู้บ่าวทางอื่นทางไกลอยากลองเบิ่งเนาะเอื้อยเนาะ ว่าคนในบ้านตัวเองนี่ก็เคยอ่าคบหากันมาแล้ว
โดย เคยเออเคยหบคบหามาแล้วคนในลาวนี่ยาทางไกลพุ่นแล้วคันเว้าได้นะ
อืม อยากลองเบิ่ง สิเป็นแบบไหนเนาะ
เออมันสิแซ่บหรือมันสิจั่งใด
อ๋อ
มันสิเย็นจังงามหรือมันสิร้อนจังไฟก็จะคบทางไกลแล้วซะก่อนเนาะ
อ๋อว่าแล้วก็อยากลองเบิ่ง
เนาะ
<laughs> เออเพื่อนพี่น้องเลยเนาะเออมาหาผู้สาวอ่า
เฮาขี้ร้ายก็อยากได้ทางไกลแล้วหมู่จังบ่มีทางติ
สำนี้ก็ เออแม่นแม่นความจะอยู่เอื้อยเนาะ เฮาก็ลองคบเบิ่งหั้นแหละเนาะ
อืมคบกันไปเบิ่ง
เออเออเออ คบกันแล้วสมมุติว่าเจ้าคบกันแล้วตกลงปลงใจกันที่จะมักจะอ่าอิหยังกันแล้วได้สะเอื้อยแบบ เพิ่นอยากมาหาได้สาเหตุจั่งใด
อ้าวก็ตกลงปลงใจกันแล้วก็คบกันนี่ยังแอนกันฮู้จักฮู้เรื่องกันแล้วก็แล้วแต่แล้วเนาะ
อยากมาก็มา
อยากมาก็มาก็บ่ได้ให้
เออคำมาแล้วก็ เห็นรูปร่างรูปข่อยเป็นรับสภาพข่อยแบบข่อยนี่
รับข่อยได้บ่หรือรับข่อยบ่ได้ข่อยรับเขาได้บ่เขารับข่อยได้บ่แล้วก็ตกลงกันแล้วแต่
เออ เออ แล้วก็รับที่เฮาเป็นอยู่ตอนนี้บ่เนาะ
อืม
เออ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 เพื่อนพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง
เอื้อยเพิ่นเว้าถูกเด้เพื่อนพี่น้องเอ้ยบ่ได้บ่ได้ว่าอ้อมค้อมได้แบบตรงปกเลยได้นี่นะอืมแบบตรงปกเลยเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเอื้อย
บ่ รับได้บ่หรือรับบ่ได้ก็แล้วแต่
ดีได้ล่ะ ต้องการอยู่ตอนนี้ก็คืออ่าความฮักแล้วก็เป็นอ่าคือว่าเจ้าว่าอยู่ในเนาะขาดเขินทุกอย่างถ้าผู้ใดที่จะมาดูแลก็ต้องพร้อมทำให้ได้ทุกอย่างว่าซั่นซะแม่นบ่เอื้อย
อืม แม่นแม่น
เออเออเออเพื่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮาก็เพิ่งเห็นครั้งแรกที่ว่าผู้สาวเปิดใจแล้วเว้าแบบตรงแบบนี้เพื่อนพี่น้องเอ้ยเราเว้าแบบบ่ได้อ้อมค้อมเนาะแบบ
ไผเลี้ยงได้ไผเอาได้ก็เบิ่งเอาเองนั่นแหละเว้า
เออ โดยถ้าผู้ใดมักฮักเนาะก็ลองเบิ่งเพื่อนพี่น้องเอ้ยลองคบหรือว่าศึกษาดูใจกันเลยเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
อ่าโดยโดยแล้วเจ้านี่ <coughs> แบบว่าคือมีคนฮักคนมักเจ้านี่เจ้าก็ต้องอยากเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นแม่นบ่
แม่น
จั่งฮู้ว่าเฮานี่มักบ่หรือบ่มักเนาะ
เออเฮาก็เบิ่งหั้นแหล้วว่าเฮาบ่เห็นเฮ็ดได้สิเฮาสิเอาได้เนาะ
เออ
บางทีบ่ตาบอดบ่ตาเหล่คาเคโอ้ยบ่เอาแล้ว
<laughs> เฮายังบ่ทันเห็นกันเทื่อมาตาบอดหูหนวกได้ซะเนาะ
เออ
โอ้
ก็เบิ่งกันให้มันคักแน่จังหลับกันได้เนาะคู่รัวผัวเมีย
โอ้ โอ้โอ้ จังซั่น จังซั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คู่เป็นคู่ตาย
เอื้อยเพิ่นเว้าถูกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาสิมาใช้ชีวิตร่วมกันนี่มันก็ต้องเอาคนที่แบบว่าพร้อมนะเนาะเออโดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คู่หั่งคู่มีเนาะ ย่างคาเคกระเดวกระเดวมาก็บ่เอาเด้อเด้อ
<laughs> เออเนาะเออพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอื้อยเพิ่นก็เว้าถูกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเออๆๆถือว่ายอมรับสิ่งที่เอื้อยเพิ่นเว้านี่เนาะว่าสิ
แม่น
เพราะว่าผู้ลางคนนี่สิเว้าแบบบ่ตรงเด้
แม่นแล้ว
คันสิเว้าต้องเว้าทางอ้อมแม่นบ่
แม่น
เอื้อยเพิ่นนี่เป็นคนแบบสัตย์ซื่อถ้าผู้ใดมักฮัก
คือเว้าตรงเนาะ
อ่าเพิ่นก็คือสัตย์ซื่อกับความฮักเพิ่นแหละเนาะ
อืม
โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คืออันทั้งเอื้อนี่
อืม
ให้นาตะกร้านี่ไผพาเฮ็ดเด่น
บ่บ่ได้เฮ็ดคนเฮ็ด
โอ
อ๋อให้คนเฮ็ด
้
อืม
ไถนาตะกร้าก็บ่ได้เฮ็ด
บ่
บ่มีผู้นำพา
บ่
<laughs>
บ่มีผู้ขาดผู้ไทย
เออไถเองบ่ได้บ่
บ่ได้บ่เป็นได้
บ่เป็นบ่
อือ
เออแล้วหารถถอกรถไถมีครบ
บ่มีรถไถก็ได้
เอ้า
คันเฮ็ดก็ของเอื้อยของน้องหั้นแหละ
โอ้เอาของเอื้อยของนอกมาไถท่า
อืม
เออเออพ่อพี่น้องเอ้ยทางลาวก็สมว่าเราเว้าอยู่เด้อพ่อพี่น้องขาดเขินทุกอย่างอ่าหากแต่เฮือนนอนนี่เป็นเฮือนของเจ้าเนาะ
อืม
เออเออเออพ่อพี่น้องเอ้ยเดินเฮือนเดินซ่านนี่เป็นเดินมูลบ่เอออันเดินบ่อนอยู่นี่เป็นเดินญาติพี่น้องแบบว่าอยู่ร่วมกัน
เดินมูลน่ะนะ
หาก เออหากแต่ว่าอยู่เฮือนไผเฮือนมันแล้วโอ้โดยโดยแบบเจ้าบ่ได้เฮ็ดนาสิเจ้ากินข้าวซะเสือเอ้ย
กินข้าวให้ข้าวหน้าแหน่เพิ่นแบ่งให้ก็ได้กินน่ะ
อืมอืมๆแบบว่าเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วเพิ่นเอาให้ค่านา
แม่น
เพิ่นให้ปีหนึ่งจักสอบ
สิบสี่สิบห้าสอบนี่แหละแต่ละปีก็
อืมกุ้มกินอยู่บ่เอ้ย
กุ้มไปวัดซั่นแล้วยังว่าขาดเขินยังว่า
<laughs> <laughs> กุ้มก็คือบ่กุ้มเด้อเนาะขาดเขินเนาะเอ้ยเนาะ
เออ เออก็เว้าอยู่ว่าขาดเขิน
เอ้ยโดยเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยเอ้อจังซั่นแหละเพิ่นว่า
ให้อึดไปหาข้อกินก็บ่ว่าดอกหาขาดเขิน
เออคำใส่คอก็บ่ได้คอเนาะ
บ่ขอแล้วเว้า
เออขาดเขินหน่อยนึง
หูดีตาดีเนาะตีนมือดีหมดจะไปขอ
<laughs> อย่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าให้ได้เนาะ
เออ
เออเพื่อนพี่น้องเอ้ย
ขี้คร้านก็ตำแจ่วกินเฮือนนี่แหละ
อ่ามีหยังก็กินเนาะ
อืม
โป๊ะเป๊ะไปแล้วกับลูกสาวสองคนเนาะ
แม่นมีเงินก็กินลาบซี้นแล้วบ่มีเงินก็ฆ่าไก่กิน
เออใครลอกมีไก่เลี้ยงไก่นำบ่
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ดิ
เออเลี้ยงอยู่พอได้กิน
อ๋อมีหลายละขายบ่เอ้ย
ขายไปนำมาแล้วบ่ขายสิเอาในใช้ซื้อเพชรเป็งนัว
เออเออบ่ถูกเลยเฮ้ยตัวนี้ก็ได้
นี่เราบ่ได้มีเงินเดือนเงิน
เราบ่ได้มีเงินเดือนเงินลาวเนาะ
เออ
<laughs> โดยโดยโอ้ยเพื่อนพี่น้องเอ้ยเว้าแล้วก็มาหาเอื้อยเพิ่นนี่ผ่อนคลายเด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> เนาะเออเออเพื่อนพี่น้องเอ้ยก็ลองคบลองคุยกันเบิ่งเนาะเอื้อยเนาะถ้าผู้บ่าวเป็นอ่าทางใดก็ตามแต่เนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
ลองศึกษาดูใจกับเอื้อยเพิ่นว่าความรักนี่ก็เป็นสิ่งที่สวยงามเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นเว้า
ถ้าผู้ใดได้รักแล้วก็คือชีวิตเฮานี่สิดีขึ้น
แม่น
ถ้าแบบว่าพร้อมเพรียงเนาะพร้อมเพรียงช่วยกันสร้างช่วยกันหาว่าซั่นซะเนาะโดยแล้วเจ้านี่สมมุติว่าแบบคบกันแล้วแต่งการแต่งงานแล้วอ่าเป็นผู้สาวใหญ่ว่าซี่ล่ะเพิ่นอยากอ่าฮู้เรื่องอ่าคารองสินสอดได้ซะเอื้อยเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด
อืม โอ้แล้วแต่เราเว้ากันดอกถือกันเอง
โอ้แล้วแต่บ่
เออเออ
โอ้บ่ได้ขึ้นกับอ่าเจ้าโคตรลุงตาอีกขึ้นอยู่กับสองคนบ่
ขึ้นกับสองคนแล้วจังฮอดลุงฮอดตาเนาะเว้าคันเราบ่เว้าลุงตาสิไปเว้าอันใด
เออ ซั่นบ่
เออ
สองคนคุยกันถูกใจแล้วก็ไปฮอดลุงโคตรลุงตาบัดนี้
แม่น
อ๋อเจ้าโคตรลุงตาฮู้นำดังอ่าจังซั่นเนาะพี่น้องเอ้ยเออบ่ได้ก็คารองในหมู่บ้านเจ้านี่มันแบบเท่าเท่าใด
มันบ่เกินอันนั้นดอกบ่เกินแสนดอกไป
อืมประมาณแสน
อืม
บ่เกินแสนในหมู่บ้านเนาะโดยถือว่าโอเคอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยโดยโดยว่าของขึ้น
ปลาแดกถุงห้าพันยังเป็นถุงสิบซาวเลยมันก็หมดเท่านั้นแหละ
แม่น ไปเฮ็ดกินจักมื้อเด้หั้นเนาะ
เนี่ยส่งแม่ลูกก็ได้อยู่สามสี่มื้อ
โอ้ถ้าผู้ใดอยู่นำลาวไล่เขามักฮักลาวก็ถือว่าต้อง
เออทำใจ
ทำใจเพราะว่าเราเผ็ดแซ่บคักเพื่อพี่น้องเอ้ย <laughs> สาวใหญ่เนาะสาวใหญ่นี่ถือว่ามามาแรงเนาะเอ้ยเนาะ
ไฟมันมาแห้งเนาะ
อ่าไฟมาแดงเพื่อพี่น้องเอ้ย
อืม
ครบแหละเอาเลย
ครบแล้วเอาเลยแม่น
บ่ได้รีรอหยังเลย
บ่แล้วคันว่ามักแล้วก็เอาบ่มักแล้วก็อย่า
อ่าเพราะว่า
บ่ได้ให้
เพราะเราก็ต้องการหัวหน้าครอบครัวอยู่เนาะ
แม่น
ทางลูกเจ้าเขาเรียนเนาะ
ลูกเขาเข้าโรงเรียนได้อยู่มสามพู้น
โดยโดยเออแล้วหาเงินแบบไดซะเอ้ย
หานำมันนี่แหละขายเป็ดขายไก่ขายงัวขายควายขายแบ้นำมันนี่มีหยังก็หาขายนะบ่ได้อันนั้นดอก
อืมขายไปเบิดนะขอแต่ว่าให้ได้เงินเนาะ
เออ ขอแต่เออขอแต่มันมีเงินเป็นเงินมาขายหมด
เอ อ เป็นเงินมาส่งลูกเรียน
ไปหาหน่อไม้ขาย
เอ
เอ
อไปหาหน่อไม้ทางไหนเอ่ย
พุ่นแล้วห้วยห้องพุ่นแล้วพอ
อืม
พุ่นดงดานพุ่นทำไมก็ได้ทำไมไล่
โอ้ไปไกลปานนั้น
เออ
ย่างไปบ่
อยู่ขี่รถไถน้ำหมู่แล้วหมู่ชวนก็ไปหาขายมาใส่ถุงขายสี่ห้าสิบ
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
กุดจิโล
อ่าคุจิรอคาย
ขาย เออ
เออโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยถือว่าดิ้นรนไปทุกวิธีทางนะเนาะ
เออดิ้นรนเลี้ยงลูกนะกุดจิโลขายหาหน่อไม้ขาย
โดย เพราะว่าเฮาก็โตผู้เดียวเด้เนาะ
อืม
อ่าโดยโดยพี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> ภาษาเฮาก็มาโอ้มาลมกับเพิ่นแล้วก็ถือว่ามาหา อ่าเอื้อยเพิ่นเนาะชื่อว่าอะไรก็
ไก่น้อย
เออมาหาเอื้อยน้อยเพิ่นนี่ก็ถือว่าผ่อนคลายสมองเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม แม่นแหละ
เพิ่นก็โดนพอสมควรเนาะ
อ่าเราเป็นคนแบบเฮฮาเนาะ เฮาก็โอ้ลมกับเพิ่นโดนพอสมควรแล้วพี่น้องเอ้ยก็ขอมุกขอบใจเอื้อยน้อยเด้อที่ว่ามาลงนำเฮาเนาะแล้วก็มาลง เอฟซี
อืม
ของเฮาแน่เนาะ โดยเฮาก็จะเดินทางกลับเด้อเด้อเอื้อยน้อยเด้อ
อืม
โดยสบายดีเอื้อยน้อย
สวัสดี
โดยโอเคพี่น้องเนาะเฮาก็ มาหา สาวแม่ฮ้างลูกสองรุ่นใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ย อ่ามาโอ้มาดมน้ำลาวกับแบบ ทางเอื้อยเพิ่นก็เว้าแบบอ่าบ่ได้อ้อมค้อมเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีผู้มักผู้ฮักก็ รับได้ว่าซั่นเนาะ ถ้าเพิ่นมักเฮาว่าซะ แม่พี่น้องเอ้ย <laughs> โดยก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเอ้ยลองคบ ผู้สาวรุ่นใหญ่ลองเบิ่งเนาะ ผู้สาววัยใหญ่รุ่นใหญ่ไฟแดงแม่พี่น้องเอ้ยลองคบเบิ่งศึกษาดูใจเนาะแม่พี่น้องเอ้ย ถ้ามักฮักก็ลองติดต่อหรือว่าโอ้ลมทักทายเข้ามาได้เนาะแม่พี่น้องเนาะทางสาวไลก็ยินดีที่จะเป็นสะพานความฮักให้ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกภาคส่วนเด้อแม่พี่น้องเนาะสิเป็นทั้งไทยก็ได้ทั้งลาวก็ได้หรือว่าต่างประเทศก็ได้เนาะแม่พี่น้องเอ้ยถ้ามักฮักหรือว่า คุยกันได้เนาะแม่ถือว่าโอ้ลมกันเบิ่งก่อนแม่พี่น้องเอ้ย จังใดก็รอรุ่นรอชมหรือว่าฟังคำตอบร่วมกันอีกคลิปหน้าเนาะ ว่า ทางเอื้อยเพิ่นสิว่าจังใดแน่แม่พี่น้องเอ้ย โดยปะโอเคแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ขอตัวจบคลิปแล้วก็สิได้เดินทางกลับบ้านเนาะแม่พี่น้องเอ้ย โดยช่วงนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงเนาะ ปะไว้พ้อกับสาวไลคลิปหน้าเด้อแม่พี่น้องเนาะสาวไลก็ขอมกขอบใจหลายๆที่รับชมคลิปของสาวไลแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยปัสำหรับคลิปนี้สาวไลก็สิกล่าวคำว่าสบายดี